สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมน้องแมนที่ปรึกษาการขายนะครับจะพามาชมเจ้าตัว Raptor 2.0 ที่เป็นสีเทาใหม่และก็พร้อมกับแต่งที่เป็นชุดสุลต่านนะครับอยู่ด้านหลังผมเองเดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับมีอะไรบ้างและแต่งสุลต่านที่ว่าสุลต่านจริงๆนี่คืออะไรเดี๋ยวเราไปชมครับ และนี่ครับก็คือว่า โดยรอบเจ้าตัวสี ใหม่ก็จะออกสีเหมือน MSRT นะครับ รวมไปถึงนะครับถัดมาที่ว่าแต่งสุลต่านก็คือตัวชุดล้อที่เป็นขนาดล้อ 20 นะครับเป็นล้อฟอสนะครับล้อฟอส พร้อมกับยางโตโยต้า ครับขนาดยาง 305 55 R20 นะครับเป็น ตัว RT นะครับ มาพร้อมกับชุดเบรกที่เป็นเบรก Brembo 21Z นะครับพร้อมกับจาน นะครับที่มีขนาดใหญ่เต็มล้อพอดีนะครับ รวมไปถึงด้านหลังก็มาพร้อมกับเซ็ต ใหญ่เหมือนกันพร้อมกับระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ ของเราก็จะ เต็มๆนะครับ Raptor นะครับก็คือขนาดล้อต้องมีความขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับ ไซส์เดิมนะครับหรือว่าใหญ่กว่านั่นก็คือ 305/55 R20 นะครับ แล้วก็โดยรอบนะครับเราก็จะพาชม รอบข้าง มุมภาพเต็มๆนะครับ แล้วก็จะ tie-in ให้ดูว่า โดยรวมเจ้าตัว Raptor สีเทาใหม่เป็นยังไง นะครับ หล่อแน่นอน ดุแน่นอนและคุณภาพของตัวรถพรีเมียมจะเต็ม นะครับ เดี๋ยวเรามาชมคลิปเต็มๆกันนะครับผม